สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่อง กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ 12 แล้วจ้า อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณหนูเบตตี้ พอเปลี่ยนที่นอนแล้วคงจะลำบากน่าดูหลับสบายไหมคะ สวัสดีค่ะ ถ้าตื่นแล้วก็ไปเลือกชุดที่จะใส่วันนี้กันดีไหมคะ ชุดเหรอคะ ค่ะ ชุดค่ะ เลือกชุดอะไรกัน เรามีชุดใส่แค่ชุดเดียวเองนี่นะ ตายจริง น่ารักมากเลยค่ะคุณหนู ชุดที่7แล้วนะ คงไม่ให้ลองเพิ่มแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ลองใส่ชุดสีฟ้าตัวนี้ไหมคะ อีกแล้วเหรอคะ หรือว่านี่คือการกลั่นแกล้งงั้นเหรอ ว้าว คุณหนูเบตตี้ น่ารักมากเลยจ้า น่ารักมากค่ะ ทำไมถึงได้ดูดีทุกชุดเลยล่ะคะ ว้าว กรี๊ดคุณหนูเบตตี้ น่ารักจัง น่ารักกว่าที่คิดไปอีก ฉันเหรอน่ารักเหรอ คนเหล่านี้ไม่รู้หรอว่าคำว่าน่ารักแปลว่าอะไร คำว่าน่ารักที่ได้ยินมาตลอดตอนอยู่ที่เมืองหลวงมักจะใช้ตอนที่พ่อบ้านในคฤหาสน์ที่เมืองหลวงนับเหรียญทองในหีบ สิ่งน่ารักทั้งหลาย ตอนที่เราสาวใช้หยิบอัญมณีใส่ลงในกระเป๋าเสื้อของตัวเอง อุ้ย อันนี้น่ารักจัง เป็นคำที่ใช้เรียกสิ่งของล้ำค่าที่ตกอยู่ในมือของตัวเอง มองฉันแล้วบอกว่าน่ารัก ฉันจะตกอยู่ในมือของคนคนนั้น ฉันกลายเป็นสิ่งของในครอบครองของใครสักคน คลืนคลืน เดี๋ยว ตัวฉันเป็นของฉันนะคะ หืม คุณหนูพูดอะไรเนี่ยเธอ ใช่แล้วค่ะ ตัวคุณหนูเป็นของคุณหนูค่ะ พูดถูกต้องแล้วค่ะ ถ้ามีผู้ชายคนอื่นเข้ามาคุยด้วยอย่างไม่สุภาพก็ต้องพูดออกไปอย่างนั้นแล้วหนีออกมาทันทีเลยนะคะ รีบหนีไปแบบปิ้งเลยนะคะ คุณหนูผู้ชาญฉลาดของเรา เราได้รับคำชมเหรอเนี่ย จากนั้นก็จะพาไปยังห้องอาหารนะคะ ค่ะ ในที่สุดก็เสร็จ คุณหนูเบตตี้ พอดีว่ามันวุ่นวายมาก ฉันเลยไม่ได้บอกออกไปทันที ขอบคุณจริงๆนะคะ คะ คนรักของฉันไปเป็นทหารที่ออกมาร่วมสงคราม พอเห็นไฟไหม้ที่โกดังเมื่อวาน ฉันก็กังวลมาก แต่คุณหนูช่วยแก้ปัญหาให้นี่คะ เพราะอย่างนั้นฉันจึงรอเขาต่อไปได้โดยไม่กังวลค่ะ ขอบคุณคุณหนูจริงๆนะคะ นี่เธอกำลังขอบคุณอย่างนั้นเหรอ ปราสาทดยุคเป็นสถานที่แปลกประหลาดต่างจากที่เมืองหลวง การต้อนรับอย่างอบอุ่นห้องที่ใหญ่และสวย ผู้คนที่ใจดี เหมือนปราสาทเมฆในนิทานเลย หวังว่าความอบอุ่นนี้จะไม่สลายหายไปเหมือนปราสาทเมฆนะ หลับฝันดีไหมตัวเล็ก ท่านพี่คราว เดี๋ยวนะ ตอนนี้ท่านพี่คราวกำลังทานอาหารเช้าอยู่งั้นเหรอ แต่ปริมาณอาหาร ถึงจะไม่รู้ว่าท่านพี่คิดอะไรอยู่ แต่เขาก็เป็นคนที่เราอยากทำดีด้วย ถ้าเรานั่งกินด้วย เขาจะต้องอารมณ์เสียแน่นอน เพราะเราจะโผล่หน้ามาให้ความอยากอาหารลดลงทำไมเนี่ย คือคนที่ทำให้ความอยากอาหารลดลง ถึงยังไงเราก็กินข้าวคนเดียวทุกครั้งอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก แค่ไม่ทำให้ท่านพี่อารมณ์เสียก็พอแล้ว ฉันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนจนกว่าท่านพี่จะทานเสร็จค่ะ จะไปไหน ลืมอะไรไว้หรือไง ถ้างั้นก็ไม่อยากกินข้าวกับฉันหรอ คะ เปล่าค่ะ ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็นั่งลงสิ กินด้วยได้เหรอคะ ได้อยู่แล้วสิ ยังไม่รีบนั่งลงอีกหรือไง ค่ะ จะนั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ นั่งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ถูกปากหรือเปล่า ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ พอได้กินข้าวแล้วคุยกับใครสักคนไปด้วยมันมีความสุขจริงๆเลย สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากมื้ออาหารเลย มันคอยกวนใจเราอยู่เรื่อยๆ ก็เลยลองคิดทบทวนดู แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงเหตุผลที่คนที่นี่ใจดีกับเรา คงเป็นเพราะท่านพ่อยังไม่เล่าเรื่องของเราให้ฟัง เพราะสงครามท่านพ่อจึงไม่อยู่ที่ปราสาทดยุคตั้ง5 ปี คนที่นี่จึงไม่รู้ว่าเราได้รับความรังเกียจรังชังจากท่านพ่อ ท่านพ่ออาจจะคิดว่าเลือดผสมอย่างเราคือมลทินจึงไม่พูดถึงก็ได้ ถ้าอย่างนั้น พอท่านพ่อกลับมาคนในปราสาทดยุคที่เคยอ่อนโยนก็คงเปลี่ยนไปเหมือนกับคนที่เมืองหลวงสินะ จริงๆเลยต่อให้พวกเขาเย็นชาขึ้นอย่างแล้วอย่างไงล่ะ <laughs> มันควรเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก่อนที่พวกเขาจะเปลี่ยนไป หากจะแสดงความรู้สึกขอบคุณก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหม ถึงจะเป็นแค่ความใจดีชั่วคราว อุ๊ย ผลไม้น่ากินจังเลยค่ะ ให้ฉันเหรอคะ ขอบคุณค่ะคุณหนู เราก็อยากจะตอบแทนความอบอุ่นที่แบ่งปันมาให้เรา ทั้งหมดนี่คืออะไร จิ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 ไม่น่าใช่ห่อผ้าผจญภัยแล้วก็ไม่น่าจะใช่การค้าขายผลไม้นะ เป็นของขวัญให้ฉันเหรอ จิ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 เอามาให้ฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จะรับไว้อย่างดีเลยขนหาง ขอบคุณนะคะคนในปราสาทดยุค ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการตอบแทนบุญคุณ จะเก็บไว้เป็นสมบัติของตระกูลเลยครับ รอรับการตอบแทนได้เลย ทุกคนดูชอบกว่าที่คิดภูมิใจจัง ตอนอยู่ที่เมืองหลวงถ้าไม่ออกมากินข้าวให้ตรงเวลาก็ต้องแอบออกไปหาผลไม้กินโดยดูวิธีเลือกผลไม้มาตั้งแต่ตอนนั้น ดีเลยต้องเอาไปแบ่งให้มากกว่านี้ไหนดูสิผลของต้นนี้ วิ่งวิ่งวิ่งสัมผัสได้ถึง แรงสั่นไหวไม่รู้ที่มาจากซิกนัมนี่มัน กำลัง เรียกฉันอยู่ ต้องไป คุณหนู รีบไปจากที่นี่เถอะค่ะ เมื่อกี้อะไรกัน รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกร้องฉัน จู่ๆด้านนอกก็วุ่นวายขึ้นมา รีบเข้าไปข้างในเถอะค่ะ คุณหนูสัตว์ปีศาจกำลังไปทางนั้นหนีไปครับ สัตว์ปีศาจเหรอ อะไรกันกระรอกขาว สัตว์ปีศาจเกาะคุณหนูอยู่โถเว้ย คุณหนูมันอันตรายอย่าขยับนะครับ ไอสัตว์ปีศาจใจเสาะใช้คุณหนูเป็นตัวประกัน ในที่สุดก็เจอสักที ค่ะ คุณหนู คุณหนูเบตตี้ คุณหนูหายไปแล้ว แย่แล้ว คุณหนูถูกสัตว์ปีศาจลักพาตัวไป เอาล่ะทุกคน คุณหนูเบตตี้ของเราถูกลักพาตัว ตื่นเต้นชะมัดเลย เดี๋ยวเราไปต่อตอนที่ 13 กันเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ไปละ บ๊ายบาย